หลังจากเราได้ชื่อของว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะก็มีบทวิเคราะห์ออกมามากมายทีเดียวนะคะทั้งจากในและต่างประเทศถึงผลที่จะเกิดขึ้นต่อโลกรวมถึงประเทศไทยนะคะวันนี้เราก็เลยรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะโดยหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนั้นนะคะหลายคนบอกว่าต้องรอดูก่อนว่าใครนะคะจะมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อช่วยการทำงานกับโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงนโยบายที่เขาหาเสียงไว้จะทำได้จริงตามที่พูดหรือเปล่านะคะแต่กว่าจะได้เริ่มทำงานอย่างจริงจังก็ต้องรอไปถึง ยี่สิบ มกราคมในปีหน้าอย่างไรก็ตามหลายภาคส่วนออกมาประเมินนะคะว่าเศรษฐกิจไทยจะได้รับผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบค่ะในทางลบนั้นสิ่งที่เราน่าจะเห็นได้ชัดสุดคือภาคของการส่งออกนะคะเนื่องจากว่านโยบายสุดโต่งของเขาโดยเฉพาะเรื่องการกีดกันการค้าระหว่างประเทศจะทำให้ไทยได้รับผลกระทบให้ภาคการส่งออกชะลอตัวลงเนื่องจากว่าในประเทศไทยเองนะคะมีสหรัฐอเมริกาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งแต่ก็มีผลในเชิงบวกเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะภาคตลาดเงินตลาดทุนที่จะอานิสงส์ได้รับอานิสงส์ทางอ้อมนะคะจากนโยบายสุดโต่งของทรัมป์ที่จะทำให้เศรษฐกิจนะคะรวมถึงภาคของการลงทุนได้อานิสงส์ในทางอ้อมไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยแต่จะรวมไปถึงตลาดหุ้นเอเชียด้วยค่ะ โดยงานสัมมนาทิศทางตลาดทุนและเศรษฐกิจไทยหลังเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐและความเชื่อมั่นนักลงทุนปี หกสิบ นายไพบูลย์ นลินทรางกูรนายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนประเมินนะคะว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐจะลงมือผลักดันทันทีที่ขึ้นมาบริหารประเทศตามที่ได้สัญญาไว้ตอนหาเสียงนั้นก็คือ หนึ่ง การลดภาษีนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาของสหรัฐลงเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ สอง คือการยกเลิก ที พี พี นะคะหรือว่าความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกซึ่งจะช่วยคลายความกังวลให้กับประเทศไทยลงได้เพราะว่าไทยไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มของ ที พี พี อยู่แล้วและที่ผ่านมาเราก็เคยวิตกกังวลมาตลอดว่าจะเสียเปรียบทางการค้ากับนานาชาติและสุดท้ายก็คือการยกเลิกโอบามาแคร์หรือหลักประกันสุขภาพของนายบารักโอบามาค่ะนั่นคือนโยบายที่ทรัมป์จะเดินหน้าต่อไปนะคะส่วนผลที่เกิดขึ้นก็น่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเกิดใหม่หรือว่า emerging market มากขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะแต่ระยะถัดไปอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้นเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นแล้วก็นำมาซึ่งความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในอีกสองปีข้างหน้าค่ะ
ผมคิดว่าเฟดก็คงน่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณสองครั้งในปีหน้า ครั้งหนึ่งในปีนี้ปลายปีสองครั้งในปีหน้า แต่ปีที่จะพลิกผันอาจจะเป็นปี สิบแปด นะเพราะเป็นปีที่ทรัมป์เนี่ย อาจจะ เข้าบริหารราชการเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็มีงบประมาณมีอะไรเรียบร้อยแล้วนโยบายส่วนใหญ่ของทรัมป์เนี่ยเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะนำมาสู่เงินเฟ้อ นำมาสู่ความเสี่ยง แล้วก็นำมาสู่หนี้ของรัฐบาลอเมริกันที่จะสูงขึ้น นะครับเพราะเขาจะมีแต่ใช้จ่ายแต่ไม่มีรายได้นะจะลดภาษีรายได้ก็หดอีกฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ ว่าเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยมากขึ้นในปี สิบแปด
ส่วนเรื่องของการส่งออกนะคะแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์จะคงเป้าหมายการส่งออกในปีหน้าไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านายเบญจรงค์ สุวรรณคีรีหัวหน้านักวิเคราะห์ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TMB บอกว่าทางศูนย์เองนะคะปรับเป้าการขยายตัวการส่งออกของไทยในปีหน้าลงจากเดิมที่คิดว่าจะโตได้ สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือไม่ขยายตัวเลยนะคะหรือถ้าโตได้ก็อาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนื่องจากนโยบายของทรัมป์จะให้น้ำหนักกับเศรษฐกิจในประเทศลดการพึ่งพาการนำเข้าซึ่งอาจจะส่งผลต่อการส่งออกสินค้าของไทยไปยังสหรัฐให้ชะลอตัวลง
ต้องอย่าลืมว่า โดนัลด์ทรัมป์หาเสียงมาตลอดนะครับอยู่บนพื้นฐานที่ว่าหนึ่งเขาไม่เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการค้าเสรีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น ที พี พี ที่ก่อนหน้านั้นเราเคยกังวลว่าเอ๊ะเมืองไทยจะตกขบวนหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ก็ไม่ต้องห่วงนะครับขบวนไม่ออกแล้ว นะครับแล้วก็อย่างที่สองเรื่องของการค้าเสรีเราเคยหวังว่าจะมีการกรอบเจรจากรอบการค้าเสรีระหว่างไทย ยู เอส มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คงยากลำบากมากขึ้นนะแต่นอกจากนั้นเองก็จะเห็นได้ว่าสหรัฐ นายโดนัลด์ทรัมป์เองเคยมีจุดยืนที่อยากจะลดการนำเข้าสินค้านะครับโดยการขึ้นกำแพงภาษีมากขึ้นตัวนี้ เป็นตัวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของเรา
The opportunity to have an excellent conversation with President-elect.
ด้านนายกอบศักดิ์ภูตระกูลนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมองว่าประเทศที่น่าจะได้รับความเดือดร้อนจากประธานาธิบดีคนใหม่มากที่สุดก็คือเม็กซิโกค่ะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของสหรัฐนะคะและทรัมป์ก็พูดชัดเจนทีเดียวนะคะว่าจะดำเนินการกับเม็กซิโกนะคะแต่ว่าเอเชียน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มความร่วมมืออาเซบก็คือสิบชาติสมาชิกอาเซียนและหกชาติเพื่อนบ้านในเอเชียซึ่งก็รวมถึงจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แต่ที่จะโดดเด่นขึ้นมาในเวทีโลกก็เพราะว่าเป็นกลุ่มความร่วมมือที่มีโอกาสทางธุรกิจสูงที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลกในขณะนี้ค่ะ